สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะดอกกุหลาบกันนะครับ วัตถุดิบที่ครูใช้วันนี้ก็จะเป็นแอปเปิลนะครับแอปเปิลสายพันธุ์อะไรก็ได้นะครับนำมาล้างให้สะอาด เรามาแกะสลักนะอุปกรณ์ก็มีตามนี้นะครับ มีมีดบาง มีดแกะแอปเปิลแล้วก็น้ำผสมเกลือเจือจางนะครับ แล้วก็เหยาะมะนาวไปนิดหน่อย เพื่อทำให้แอปเปิลเนี่ยไม่ดำนะครับ เดี๋ยวกระบวนการแกะสลักขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ แอปเปิลผลหนึ่งเราจะได้เป็น2ดอกนะครับ เราก็หั่นครึ่งครับ หั่นครึ่งเลยนะครับ หั่นครึ่งเป็น2ส่วนนะครับ เราก็จะได้2ดอก ส่วนที่เรายังไม่แกะสลักเราไปแช่น้ำเกลือไว้นะครับ มันจะได้ไม่ดำ ทีนี้เปลือกจะปอกออกหรือเปล่าได้หมดนะครับ อันนี้ครูจะไม่ปอกเปลือกนะครับ เราจะแบ่งขั้วด้านล่างเป็น5ส่วนนะครับ กลีบส่วนที่1เป็นกลีบโค้งครับ เอียงมีดเซาะเนื้อด้านล่างออกนะครับ กลีบที่1เราแต่งเนื้อส่วนที่เหลือรอยต่อนี้ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกลีบที่2ขยับเข้ามาครึ่งหนึ่งของความกว้างของกลีบแรกนะครับ แล้วก็สอดปลายมีดเข้าไปกรีดเป็นกลีบที่2ครับ ให้กลีบมีลักษณะเรียงซ้อนทับกัน กลีบที่2ครับ เช่นเดียวกันซ้อนเนื้อใต้กลีบออก เกลานะครับ กลีบที่3สอดปลายมีดเข้ามาใต้กลีบที่2ครับ เหมือนเดิม กลีบเป็นกลีบโค้งไป เราจะได้ประมาณ 5-6 กลีบนะครับสำหรับกลีบชั้นที่1ทำแบบนี้เรียงซ้อนกันไปจนรอบนะครับ สอดปลายมีดเข้ามา กลีบสุดท้าย จะเรียงซ้อนอย่างนี้นะครับ แล้วก็เซาะเนื้อใต้กลีบออกเช่นเดียวกัน กลีบชั้นที่1เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะ จากนั้นเรามาเกลาแต่งเนื้อส่วนที่เหลือให้กลมได้รูปเพื่อที่จะขึ้นกลีบชั้นที่2นะครับ การแกะดอกกุหลาบมีวิธีแกะหลากหลายวิธีนะครับ วิธีที่ครูทำอยู่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ค่อนข้างง่ายนะครับ เป็นพื้นฐานเลย ดูนะครับ ทีนี้กลีบชั้นที่2ครับ เราจะแกะสับวางกับกลีบชั้นแรก แต่กลีบสังเกตนะครับว่าเราจบตรงไหนให้ย้อนกลับไปนิดนึง แล้วก็แกะกลีบต่อไปเลยครับ แบบนี้ครับ มันจะสับฝังนี่พอดีใช่ไหมครับ เซาะครับ เวลาเซาะนะครับให้ดัน แอปเปิลเนี่ย ลงไปข้างหน้านิดนึงนะครับเพื่อยกมุมเนี้ย ให้มันสูงขึ้นเราจะได้สอดปลายมีดเข้าไปไม่เข้าในเนื้อไม่เยอะเกินไปนะครับทำให้เสียพื้นที่ไปมาก เห็นไหมครับประมาณนี้ เราแต่งเล็กน้อยครับ จากนั้นก็ย้อนกลับมานิดนึงให้กลีบมันซ้อนทับกัน นะครับและแกะเป็นกลีบเหมือนเดิม เซาะครับ เกลา แกะกลีบต่อไปครับ กลีบชั้นในๆจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับเพราะพื้นที่มันกว้างจากนั้นพอกลีบชั้นล่างชั้นในๆอีกชั้นในสุดเนี่ยกลีบจะค่อยๆเล็กลงเพราะว่าพื้นที่เรามีเหลือน้อยลงนะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้จะรอบเลยนะครับเกือบรอบชั้นที่2แล้ว นี่ครับ เราแต่งลบมุม นี่ครับ กลีบ สุดท้ายของชั้นที่2นะครับ สองครับ นี่ด้านบนนะครับทีนี้ตรงนี้เราต้องเกลาเนื้อส่วนที่เหลือให้มันกลมโค้งได้รูปนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เกลากลีบมันจะบานออกบานออกแล้วก็มันจะไม่ได้รูปทรงนะครับสำหรับกลีบชั้นใน นี่นะครับเริ่มกลมไหมนะจากนั้นเราก็มาเกลาแต่งเนื้อขอบด้านในครับ แอปเปิลแต่ละชนิดมันจะมีความไวกับอากาศแตกต่างกันออกไปนะครับบางชนิดเนี่ย โดนอากาศสักพักมันก็ยังไม่ค่อยสีไม่ค่อยเปลี่ยนแต่บางชนิดนะครับโดนอากาศแป๊บเดียวสีจะคล้ำละฉะนั้นใช้วิธีไปจุ่มน้ำเกลือบ่อยๆนะครับหรือจุ่มน้ำมะนาวบ่อยๆจะพอช่วยได้นะครับ น้ำที่ใช้แช่นะครับก็อาจจะเป็นน้ำเย็น จัดๆนะครับผสมเกลือหน่อยหรือมะนาวหรือจะเป็นโซดาก็ได้นะครับ ก็จะช่วยให้แอปเปิลเนี่ยสี ไม่คล้ำนะครับ จบตรงไหนย้อนกลับไปหน่อยนึงแล้วก็ แกะกลีบนะครับ แกะกลีบแบบนี้ วนกันไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตนะครับว่าตรง ในแนวตั้งอย่างเงี้ยครูจะเซาะเนื้อออกเยอะนิดนึง นะครับ แล้วก็เวลาจะแกะกลีบ ครูก็ดันออกหน่อยนะครับดันไปข้างหน้าเพื่อให้มุมนี้มันสูงขึ้นแล้วก็สอดปลายมีดเข้าไป กลีบของครูจะค่อนข้างบางหน่อยนะครับ ข้อเสียของกลีบบางๆคือเวลาเราจัดโชว์เนี่ย ถ้าโดนอากาศร้อนๆกลีบก็จะเหี่ยวเร็ว แต่เพื่อความสวยงามนะครับ เราก็ แกะให้กลีบมันบางนิดนึงเราเลียนแบบธรรมชาติ เห็นไหมครับว่าเนื้อส่วนที่เหลือต้องพยายามให้มันกลมได้รูปเสมอนะครับ ทีนี้กลีบชั้นในๆเนี่ยจะไม่ค่อยกว้างเลยสังเกตไหมครับว่าจะไม่ค่อยกว้างแล้วเพราะว่าพื้นที่จะเหลือน้อยแล้วนะครับ วงกลมเราจะเหลือน้อยลงเรื่อยๆ กลีบ จะตั้งขึ้นแล้วนะครับ ปลายกลีบจะต้องให้บาง เวลาจะเซาะเราก็ดันไปข้างหน้ามากขึ้นแล้วกดด้ามมีดลงต่ำ เวลาครูเซาะครูจะเซาะเลยจากขอบที่เรากรีดจบตรงนี้มาหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการเกลาแต่งเนื้อไปในตัว เห็นไหมครับกดด้ามมีดลง เซาะครับ สอดปลายมีดเข้าไป กดด้ามมีดลงครับ กูจะเซาะวนออกเยอะนิดนึงเป็นการเกลาแต่งเนื้อส่วนที่เหลือ ด้วยนะครับกูจะได้ไม่ต้องมาเกลาเสียเวลา แกะไปเลยครับ เซาะครับ ตอนนี้ ฐานข้างล่างจะมีความกว้างกว่าด้านบนนะครับวงกลมข้างบนจะมีขนาดเล็กลงแต่ฐานล่างยังกว้างเหมือนเดิมเพราะว่าเราต้องการให้กลีบมันห่อนะครับ จะทำเป็นเกสร ค่อยๆแกะกลีบให้มันเรียงซ้อนกันไปเรื่อยๆนะครับ แกะสลักต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับค่อยๆฝึกค่อยๆทำ เรียนรู้ไปนะครับ เห็นไหมครับว่าเกสรเริ่มจะ เล็กลงนะครับ กดด้ามมีดลงครับค่อยๆสอดปลายมีดเข้าไป ใช้ปลายมีดค่อยๆคว้านเนื้อข้างในนะครับเราจะไม่ใช้คมกดแบบนี้เพราะว่าคมมีดจะไปกรีดเอาปลายกลีบที่เราแกะเสร็จแล้วเนี่ยขาด นะครับใช้เฉพาะปลายมีดคว้านเข้าไป ตรงเกสรตรงนี้จะค่อนข้างยากนิดนึงเพราะเราเจอไส้แอปเปิลนะครับ บางชนิดเนี่ยแอปเปิลบางสายพันธุ์จะมีความแข็งนะครับ แล้วก็ไส้มันจะเป็นรูเยอะหน่อย อันนี้ต้องระวัง ระวังในที่นี้หมายถึงว่าระวังคมมีดจะไปบาดเอานิ้วเรานะครับ เวลาจับเราจะไม่กำงุ้มมาแบบนี้นะครับ ผลไม้เราจะช้ำใช้ว่าปลายนิ้วประคอง ต้องพยายามรีบแกะให้เร็วนะครับ แล้วรีบจุ่มน้ำเกลือหรือน้ำมะนาวเลย เพราะว่าแอปเปิลโดนอากาศนานๆ สีมันจะเปลี่ยนนะครับ ถามว่าแกะสลักไปจุ่มน้ำไปได้ไหม ได้นะครับ สังเกตตรงกลางจะมียอดแหลมขึ้นมาใช่ไหมครับ ครูจะค่อยๆสอดปลายมีดเข้าไป แล้วก็กรีดคว้านเนื้อออกนะครับ เกสรกุหลาบสำคัญนะครับ ส่วนใหญ่ที่ครูเจอ นักเรียนมักจะปล่อยทิ้งให้เป็นกลมๆนะครับ หรือว่าปล่อยเขี่ยๆอะไรเงี้ย ผลไม้บางอย่างพอเราเขี่ยใช่ไหมครับ มันจะเกิดน้ำ เสร็จแล้วพอมันแห้งมันเหี่ยว เราจะเห็นชัดเจนว่างานเราไม่เรียบร้อย ไม่สะอาดนะครับ ต้องค่อยๆใช้ปลายมีดเนี่ยกรีดคว้านเข้าไป แกะให้หมดครับ มีดเราแหลมเราสามารถจะสอดปลายมีดเข้าไปได้ ค่อยๆสะกิดออกมาครับ เห็นไหมครับ ก็สอดปลายมีดออกไป สะกิดออกมา นี่นะครับ แกะไปให้หมดครับ สอดปลายมีดเข้าไปคว้าน แต่ต้องระวังกลีบชั้นนอกด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับดอกกุหลาบจากแอปเปิลนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปล้างน้ำเกลือหรือน้ำมะนาวจางๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ดอกกุหลาบจากแอปเปิลนะครับ ตามนี้เลย ไปลองฝึกทำดูนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ